สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามดึกนะคะ คลิปนี้นะคะก็ ทำขึ้นมาอยาก อธิบายเรื่องลูกแมวทั้ง10นะคะ ว่าน้องไปไหนนะคะ ลูกแมวทั้ง10นั้นเป็นลูกแมวที่ มี น้องผู้ชายล่ะค่ะ น้องผู้ชายเป็นเจ้าของแม่เขาอะนะคะช่วงที่น้องผู้ชายไม่อยู่อะ แมวเขาจะมากินอาหารกับนกทุกวันเลยนะคะทุกวันเลย ที่ไม่ใช่เปอร์เซีย2ตัวนั้นนะคะ แต่ก่อนน้องผู้ชายเขา อาจจะไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วแล้วก็ คือแมวพวกเนี้ยเขาจำเจ้าของได้ดีอยู่แล้วนะคะจำได้ดีอยู่แล้ว เขาท้องแล้วเขาก็คลอดนะคะเขาคลอดแล้วน้องผู้ชายน่ะ ตอนแรกเขาก็ให้อยู่ในบ้านนะคะแม่กับลูกของเขาอ่ะ ทีนี้อย่างที่นุกเคยพูดว่าญาติเขาไม่โอเคเพราะว่า ยายเขาป่วยนะคะเขาก็บอกว่าไม่อยากให้แมวอยู่ในบ้านเนี่ย ทีนี้ตอนนี้ น้องผู้ชายเขา ก็ คือญาติของเขาอ่ะจะกลับต่างจังหวัดกันหมดแล้วนะคะพรุ่งนี้น้องผู้ชายเขาจะเอาลูกแมวเข้าบ้านแล้วนะคะซึ่งแม่แมวน่ะเขาเข้านอกออกในบ้านได้สะดวกสบาย ไม่ต้องมาขังไว้เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวขังแม่เขาลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือ จะให้อยู่ในบ้านแล้วนะคะ อันนี้นุกก็อธิบายให้ฟังนะคะว่ามันเป็นแมวของน้องผู้ชายน้องวุ่นนะคะ ก็น้องก็ดูแลแต่ว่าอาหารน่ะนุกก็เอาอาหารเปียกไปส่งเด็กๆทุกวันนะคะเอาไปดูอยู่นะคะไปดูอยู่เดี๋ยวให้เขาเอาน้องเข้าบ้านพรุ่งนี้นะคะ คือน้องเขาก็ดูแลนุกก็ดูแลช่วยอยู่เหมือนกันนะคะเรื่อง อาหารนุกก็เพราะว่าน้องเขาไม่มีรายได้อะไรนะคะไม่ อาหารเด็กๆก็ อย่างแม่แมวเขาก็มากินอาหารกับนุกเหมือนเดิมนะคะที่บ้านหลังใหม่ แต่ส่วนมากเขาก็ไปอยู่กับลูกเขา แต่คราวนี้เขาจะได้อยู่ในบ้านด้วยกันแล้วนะคะทุกท่านก็ คงจะไม่สงสัยแล้วนะคะหลายท่านอาจจะสงสัยแล้วก็ น้องอ่ะบางตัวเขาไม่แข็งแรงเขาจากเราไปก็มีนะคะแมวเด็กนะคะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้อยากเห็นแบบนี้อีกแล้วนะคะเราจะทำหมันให้แม่เขาแล้วนะคะ รอให้พี่สาวของ น้องวุ่นกลับมาจากกรุงเทพก่อนนะคะ แล้วจะได้พาแม่แมวทั้งสองไปนะคะซึ่ง มันก็ยืดระยะเวลาออกไปก็ดีเหมือนกันเพราะว่าลูกเขายังกินนมเขาอยู่เลยทั้งสองเลยนะคะ ทั้งสองเลย ก็อยากให้ลูกเขาได้กินนมให้เต็มที่ก่อน ส่วนเรื่องพาไปนะอยากพาไปใจจะขาดอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่า ไม่อยากเห็นเขาท้องอีกไม่อยากเห็นเขาคลอดลูกออกมาแล้วลูกแบบ ดูแลมันยังไงล่ะเด็กแมวเด็กเยอะอย่างเงี้ยค่ะคือไม่รู้ว่า ชะตาชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะคะเขาเกิดขึ้นมา ถ้าเกิดว่า เขาอยู่ดีมีสุขมันก็ดีไปนะคะ ก็ตามนี้แหละค่ะที่นุกอธิบายให้ฟังเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวรอให้พี่สาวน้องวุ่นวายกลับมาก่อนแล้วก็ เราก็หาวันไปเพราะว่าพี่สาวของน้องวุ่นจะได้เฝ้ายายที่ป่วย น้องวุ่นก็จะได้ไปกับนุกนะคะ ก็จะทำหมันให้อะค่ะทำหมันให้แม่แมวทั้งสอง จะทำ ปิดอู่เลยนะคะตัวไหนที่เป็นตัวเมียเป็นแม่แมว เราจะได้ไม่ต้องมาหนักใจเรื่องลูกเล็กเด็กแดงซึ่ง น้องเกิดมาเยอะๆเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะคะไม่ใช่ว่าดีเราไม่รู้เลยว่า วันข้างหน้าจะเป็นยังไงอนาคตเด็กๆโชคชะตาเด็กๆจะเป็นยังไงนะคะ อย่าง17ชีวิตในบ้านนุกนี่ก็ แมวเด็ก9ตัวค่ะแมวเด็ก9ตัวซึ่งทุกวันนี้นุกปวดหัวมากเลยนะคะเพราะว่า น้องซนมากนะคะ9ตัว ก็เหนื่อยนะคะเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อย ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะข้าวของเสียหายหมดผ้าม่านกระโดดเกาะขาดหมดเลยนะคะ เพิ่งเคยเจอแบบนี้นะคะแมวเด็กเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ ปวดหัวอยู่ค่ะปวดหัวอยู่แต่ก็สู้ๆ ไม่รู้จะปล่อยไปไหนนะคะถ้าไม่เลี้ยงไว้ ทำเป็นแบบ ก็ดูแลเท่าที่ดูแลได้นะคะดูแลเท่าที่ดูแลได้ แต่ถ้ามันหนักเกินไปนุกก็ไม่ไหวค่ะ เพราะว่า เราไม่ใช่คนร่ำรวยนะคะที่จะดูแลน้องได้หมดทั่วถึงอย่างถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดี FC เมตตา ก็คงแย่บอกเลยว่าแย่แย่มากๆนะคะเพราะว่า สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ